เอาละครับ ข้าวค่ำกินกับอะไร ผมกินกับลูกชิ้นอ่ะ ไม่มีอะไรกิน ว่าจะอร่อยไหม ดู น้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้ม กินก่อน ใช่ กินข้าวก็ต้องมีข้าวอ่ะ อร่อย รู้สึกเผ็ดด้วยนะ อร่อยมาก แค่นี้แหละ ผมกินไปแค่เริ่มแรก ผมไม่ได้กินกับข้าวแค่สองอันเองนะ แค่นี้แหละ โอ้ อร่อย